สวัสดีครับ วิดีโอตัวนี้เราจะมาแนะนำโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบห้า นิ้วนะครับ เน้นราคาคุ้มค่า ราคาประหยัดเลย ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับสำหรับ HP สิบห้า ตัวนี้จะมีฟีเจอร์เป็นอะไรบ้างไปชมกันต่อเลย HP สิบห้า มาพร้อมกับตัวเครื่องสีบรอนซ์เงิน ส่วนด้านในขอบจอและคีย์บอร์ดเป็นสีดำ จอภาพขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full HD IPS ให้มุมมองกว้าง พอร์ตเชื่อมต่อครบครัน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ และตัวอ่านการ์ดหน่วยความจำ มีไดรฟ์ ดี วี ดี มาให้พร้อมใช้งานในตัวอีกด้วย สำหรับสเปคเครื่องรุ่นนี้มีดังนี้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สามห้าศูนย์ศูนย์ ยู กราฟิกการ์ดเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon Vega แปด Display หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full HD IPS Anti Glare RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ สี่ Storage เป็น เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี ความจุที่ ห้าร้อยสอง กิก โอ เอส เป็น Windows สิบ Home ประกัน สอง ปี On-Site Service น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม HP สิบห้า รองรับการใช้งานได้หลากหลาย ใช้งานทำงาน Office Word Excel PowerPoint ใช้งานทั่วไปเล่นเน็ต หาข้อมูลออนไลน์ ใช้งานดูหนัง ฟังเพลง ดูวิดีโอสตรีมมิ่ง เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับ Windows สิบ แท้ พร้อมใช้งานทันที HP สิบห้า รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ที่ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่นการใช้งานปกติทั่วไป เล่นอินเทอร์เน็ต ดูหนัง ฟังเพลงนะครับ ใช้งาน Office นะครับ Word Excel PowerPoint ในราคาที่คุ้มค่ามากเลย สเปคเนี่ยถือได้ว่าไม่ต้องอัปเกรดแล้วแหละ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม พกพาได้สะดวกทีเดียว
Come back to me. Come back to me. Come back to me. Come back to me.